คำนี้นะคะก็คือมาซุยชาบูชาบู ก็ชื่อร้านเลยค่ะมาซุยนะคะนะ เป็นร้านขายชาบูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือยากิ โทริก็คือโทริแปลว่านก หรือแปลว่าไก่ก็ได้ค่ะ ในบริบทนี้ก็คือขายไก่ย่างค่ะ ก็ยากิที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ หมายถึงการย่างค่ะ ส่วนคำว่า skewer เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มเติมบริบทนะคะว่าเป็นการย่างบนตะแกรงนะคะนะไม่ได้เป็นการย่างโดยใช้ ไม่ได้เหมือนกับทาเบนยากิร้านเมื่อกี้นะคะนะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งคำว่า skewer เนี่ยก็คือเอามาใช้เพื่อเป็นการย้ำนะคะว่าเขาเสียบไม้ย่างนะคะนะ แต่เขาไม่ได้เขียนบอกนั่นเองค่ะนะ ในภาษาอังกฤษที่เขาเขียนก็คือ traditional Japanese yakitori food นะคะนะ ถามว่าทำไมเขาถึงต้องใช้คำว่ายากิโทริเป็นการเน้นย้ำนะคะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะไปเข้าใจผิดนะคะ ว่าเข้าไปในร้าน แล้วเป็นร้านยากินิคุก็คือร้านย่างเนื้อนะคะนะ ที่นี่ไม่ได้ขายเนื้อนะคะ ขายแต่ไก่ค่ะ หรือไปเข้าใจว่าเป็นร้านทาเบงยากิ ก็ไม่ใช่นะคะนะ หรือจะเป็นยากิโซบะก็ไม่ใช่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นร้านขายยากิโซบะค่ะ เพราะว่าคำว่าย่างคำนี้เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาเอาไปทำอาหารหลายรูปแบบนะคะจำเป็นต้องเขียนเพื่อบอกกันความสับสนนั่นเองนะคะนะคำข้างบนนะคะนะกับฮายาชิซูชิเดนร้านอาหารซูชินะคะนะฮายาชิเนี่ยก็คือเป็นชื่อของร้านนะคะนะ โดยคำว่าฮายาชิเนี่ยความหมายก็คือแปลว่า ต้นไผ่นะคะนะ แปลว่าไม้นะคะนะ จะแปลว่าป่าก็ได้ หรือว่าจะแปลว่าต้นไผ่ก็ได้ประมาณนี้นะคะนะ เขาเรียกว่าอะไรคะก็ร้านที่มีวงดนตรีมาเล่นนะคะ เป็นแนวร็อกค่ะ ก็เลยเป็นร็อกไดโคคุ Live House ไดโคคุเนี่ยก็คือแปลว่าคำว่าจักรพรรดินะคะนะ โดยคำที่อยู่ข้างหลังสุดนะคะนะ อ่านว่าคุนี้ที่แปลว่าประเทศนะคะนะคำนี้ก็คือคาเดนแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะนะ คำว่าเด่นหรือเด่นฉะหมายถึง ไฟฟ้านะคะคำว่าเดนคำนี้แปลว่าสายฟ้าหรือไฟฟ้านะคะนะคำว่าไรเดนแปลว่าฟ้าผ่าค่ะ แปลว่าสายฟ้า ส่วนคำว่าเดนฉะก็คือรถไฟฟ้านะคะนะ ส่วนข้างบนนี้เราก็จะเห็นนะคะว่ามีขายสมาร์ทโฟน มีขายอุปกรณ์ในบ้าน มีขายคอมพิวเตอร์นะคะนะ แล้วก็มี เครื่องของ ผู้ใช้งานทั่วไปนะคะนะสมาร์ทโฟนでダウンロード คำนี้นะคะนะ สังเกตไหมคะว่าคำว่าสมาร์ทโฟนนะคะนะอยู่ด้านหลังในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ในภาษาญี่ปุ่นมาอยู่ด้านหน้านะคะ เพราะเขาใช้คำว่าตัวでมาทำการคั่นนะคะคำว่าดาวน์โหลดนั่นเองค่ะ เพื่อต้องการเน้นนั่นเองค่ะว่าจงใช้สมาร์ทโฟนเพื่อดาวน์โหลดสิ่งนี้นะคะนะในภาษาญี่ปุ่นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสื่อสารให้ชาวต่างชาติเข้าใจนะคะ ก็คือดาวน์โหลด on smartphone นั่นเองค่ะนะ